สวัสดีชาว YouTube นะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็ พามาชม เอ็ม แปดห้า ครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ คูโบต้าสี่สูบนะครับผมเทอร์โบ ออกได้ไหมเนี่ย อ้าว ติดครับผมติด ล้อฟรีนะครับล้อฟรี แต่ถ้าเหยียบล้อกันฟรีก็น่าจะขึ้นได้นะครับ โอ้ นี่ โชเฟอร์สิบล้อครับ โอ้โชเฟอร์หกล้อรถดำนะครับแต่ว่า พี่นุ้ยขับแทนนะครับก็เลยได้มาขับรถไถนะครับรถไถรอไปก่อนนะครับ อ่ะ โอ้ น้ำหนักตัวรถไม่ค่อยเยอะนะครับแบบนี้เพราะว่า ท้ายไม่มีเหล็กถ่วงนะครับ มีแต่เวทล้อหลังอย่างเดียวนะครับ ส่วนมากก็จะฟรีทิ้งแหละนะครับ โอ้โหโห <laughs> เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์และไม่ต้องหยุดรถนะครับ ตัวนี้ คล่องตัวมากครับ เหยียบก็ได้ไม่เหยียบก็ได้นะครับ กึ่งธรรมดากึ่งทอร์กนะครับ นี่ น่าจะพอแล้วนะครับ จอดครับจอดจอด <laughs> ก็โอเคครับผม คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ